ปลูกไม้มงคล 12 ราศี เสริมโชคชะตา มีโชคมีลาภ ราศีไหนควรจะปลูกต้นไม้อะไรไปฟังกันค่ะ คนที่เกิดราศีมังกร ควรจะมีต้นป๊วยเซียนแคระที่บ้าน หรือที่โต๊ะทำงานนะคะ เพราะชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง เหนือราศีอื่นๆ เป็นคนรอบคอบ เข้มแข็ง และอ่อนไหวง่าย เหมาะกับต้นป๊วยเซียนแคระค่ะ ที่เป็นไม้เสี่ยงทายสมัยจีนโบราณ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายแต่ตายยาก ช่วยส่งเสริมโชคชะตาให้แก่คนที่เกิดราศีมังกร และคุ้มครองผู้ปลูกให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยค่ะ วิธีการดูแล ต้นป๊วยเซียนแคระชอบแดด ควรให้ป๊วยเซียนแคระได้รับแดดอย่างเพียงพอ ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ต่อมานะคะ คือราศีกุม ควรจะมีไผ่กวนอิมไว้ที่บ้านหรือที่ทำงานค่ะ เพราะชาวราศีกุมค่อนข้างมีอำนาจ มักต้องเป็นผู้นำ เด็ดเดี่ยว ไม่ท้อแท้ เหมาะกับไผ่กวนอิมค่ะ เพราะช่วยดึงดูดความเฉลียวฉลาด ความสงบ เป็นไม้มงคลที่ช่วยเสริมฮวงจุ้ย ช่วยเสริมดวงชะตาให้แก่ชาวราศีกุมค่ะ วิธีการดูแล ไผ่กวนอิมเป็นไม้พุ่มเลี้ยงง่าย โตไว รดน้ำเมื่อเห็นว่าลำต้นเริ่มแห้ง เท่านี้เองค่ะ ต่อมาชาวราศีมีนนะคะ ควรจะมีต้นบอนไซไว้ที่บ้าน หรือที่ทำงานค่ะ ชาวราศีมีนมีความอดทน มีศักยภาพที่ไขว่คว้าความสำเร็จ จึงเหมาะกับต้นบอนไซ เพื่อช่วยส่งเสริมความอดทน และช่วยให้เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ ช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภและดวงชะตานะคะ วิธีการดูแล รดน้ำ 1-2 ครั้งต่อวัน ชอบแสงสว่างในช่วงเช้าจนถึงสายค่ะ ถัดมาคือชาวราศีเมษ ควรจะมีลิ้นมังกรแคระ ชาวราศีเมษเป็นคนอ่านคนไม่เก่ง แต่ชอบแข่งขัน และชอบเอาชนะ จึงเหมาะกับลิ้นมังกรแคระ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันภัยจากศัตรูได้ และจะช่วยเสริมโชคชะตาและโชคลาภได้ด้วย วิธีดูแล ดูแลง่าย ระวังอย่าให้ชุ่มน้ำเกินไป ให้เจอแดดรำไร อย่าปล่อยให้หน้าดินแห้ง เท่านี้เองค่ะ ต่อมาคือชาวราศีพฤษภ ควรจะมีกุหลาบหิน เพราะชาวราศีนี้ยอมทุ่มเทเงินทองให้กับสิ่งของที่ชอบ จึงเหมาะกับกุหลาบหินที่มีความสวยงามทุกสายพันธุ์ ดูดซับสารพิษในอากาศได้ และมีความเชื่อตามโหราศาสตร์ว่า หากปลูกต้นไม้นี้สำหรับคนราศีพฤษภแล้ว จะทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ค่ะ วิธีดูแล รดน้ำอาทิตย์ละ2 ครั้ง เพื่อชะลอไม่ให้ดินแห้งจนเกินไป ชอบอากาศเย็นค่ะ ต่อมาชาวราศีเมถุน ควรจะมีแก้วกาญจนาเพื่อเสริมโชคลาภนะคะ ชาวราศีเมถุนเป็นคนฉลาด คิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว และไม่ชอบหยุดนิ่ง ไหวพริบดี สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง จึงเหมาะกับแก้วกาญจนาค่ะ ราชาแห่งไม้ประดับ ช่วยฟอกอากาศ และยังช่วยส่งเสริมโชคลาภให้กับผู้ที่ปลูกอีกด้วย ชาวราศีเมถุนห้ามพลาดปลูกต้นนี้เลยนะคะ วิธีการดูแล ควรตั้งไว้ในที่แดดรำไร ไม่ชอบแดดจัดจนเกินไป ควรรดน้ำวันละ1ครั้งค่ะ ต่อมาชาวราศีกรกฎ ควรจะมีหัวใจทศกัณฐ์ไว้ที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ เพราะชาวราศีกรกฎสนใจเรื่องแสวงหาความมั่นคงในชีวิต ความสำเร็จ และความก้าวหน้ามากกว่าปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆ จึงเหมาะกับหัวใจทศกัณฐ์ที่จะนำพาความสุขและโชคลาภให้แก่ตนเองและครอบครัวค่ะ วิธีการดูแลเป็นต้นไม้ที่ชอบแดด รดน้ำวันละ1ครั้ง อย่าให้ชุ่มจนเกินไป จะทำให้รากเน่าได้นะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอากาศถ่ายเทค่ะ ต่อมาคือชาวราศีสิงห์นะคะ ต้นทิแลนเซียห้ามพลาดเลยค่ะ ควรจะมีไว้ติดบ้านหรือที่ทำงานนะคะ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีระเบียบในการใช้ชีวิต มีความทะเยอทะยาน มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน จึงเหมาะกับต้นไม้พันธุ์นี้นะคะ มีความเชื่อโบราณว่าจะช่วยให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ราบรื่น ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ทำให้มีโชคมีลาภค่ะ วิธีการดูแล พันไม้สำหรับคนที่ไม่มีเวลา เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดด แต่แดดต้องไม่จัดจนเกินไป ควรให้น้ำโดยวิธีการฉีดพ่นเท่านั้นนะคะ เพราะไม่ชอบน้ำมากเกินไปค่ะ ต่อมาคือชาวราศีกันค่ะ ควรจะมีต้นกระบองเพชรไว้ที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ เพราะเป็นต้นไม้นำโชคด้านการงานและการเงินของชาวราศีกันเลยค่ะ เพราะชาวราศีกันนั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์ภักดี มีความตั้งใจจริง ไม่เอาเปรียบใคร ยินดีช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ รู้จักออมเงิน จึงเหมาะกับต้นไม้ชนิดนี้ค่ะ และจะเป็นต้นไม้ที่ช่วยเสริมดวง นำโชคลาภด้านการงานและการเงินมาให้กับชาวราศีกันค่ะวิธีการดูแล เป็นต้นไม้ที่ชอบแดด ควรวางให้โดนแดด วันละ 4-6 ชั่วโมง ต่อวันนะคะ เลือกดินและปุ๋ยให้เหมาะสม หากดินแฉะเกินไปจะทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะ ต่อมานะคะคือชาวราศีตุลห้ามพลาดต้นโกศลเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีบุญบารมี เป็นสิริมงคล เป็นต้นไม้แห่งความร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลควรจะมีไว้นะคะชาวราศีตุลเป็นคนอ่อนโยน แคร์ความรู้สึกของผู้อื่น มีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม ค่อนข้างซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตนเอง จึงเหมาะกับต้นโกศลค่ะ วิธีการดูแล เป็นไม้กลางแจ้ง ชอบแดด หากไม่โดนแดด จะทำให้ใบไม้ซีด ควรใช้ปุ๋ยให้เหมาะสม เพื่อให้สีใบมีความสดค่ะ ต่อมาคือชาวราศีพิจิก ควรจะมีต้นวาสนาไว้ที่บ้าน หรือที่ทำงานนะคะ เพราะชาวราศีพิจิก รู้จักใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ที่สุด มีจุดยืน และเป้าหมายที่เด่นชัด จึงเหมาะกับต้นวาสนา เป็นต้นไม้มงคลคู่บ้าน มีความเชื่อว่าผู้ที่ปลูกจะมีความสุข ได้สมหวังตามปรารถนา อธิษฐานขออะไรก็จะได้ตามที่ต้องการ ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤศจิกห้ามพลาดนะคะ วิธีการดูแล ต้องใช้ดินที่มีความชื้นสูง ชอบอากาศเย็น ต้องการน้ำปริมาณกลางจนถึงมากค่ะ มาถึงราศีสุดท้ายนะคะ คือราศีธนู ต้นไม้ที่เหมาะกับราศีธนูคือต้นออมเพชรค่ะ เพราะชาวราศีธนูกล้าเผชิญกับสิ่งแปลกใหม่เสมอ เข้าใจเห็นใจผู้อื่น ตรงไปตรงมาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิง จึงเหมาะกับต้นออมเพชรค่ะ มีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้สิริมงคล มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เสริมโชคด้านการเงินให้ชาวราศีธนูได้ค่ะ วิธีการดูแล ปลูกง่าย เจริญเติบโตได้ดีในดินเกือบทุกชนิด ต้องรดน้ำวันละ1ครั้ง ต้องการแดดรำไรค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ และอย่าลืมไปตามหาต้นไม้ตามราศีของตนเองมาไว้ที่บ้าน หรือที่ทำงานกันนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ สายมู 95 ด้วยนะคะ